Bangkok Gossip กระซิบ
โอ้ยฝนตกอยู่นั่นแหละผ้าที่ตากไว้เปียกหมดเลยคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปนะคะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบ ว้ายเสื้อเหม็นอับคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดเจอเหตุการณ์แบบนี้เซเลบริตี้ที่วันนี้ก๊อฟแก๊ปจะสัมภาษณ์เขาจะทำยังไงอะเหม็นอับเหม็นไปหมดแล้วอะเหม็นมากตกอยู่นั่นแหละฝนน่ะ
แล้วพวกเขาเหล่านี้เราจะมีวิธีกำจัดกลิ่นเหม็นอับกันยังไง ไปฟังกันคร
เริ่มัเลย
บ
สวัสดีค่ะคุณท่านคุณจียอน
ครับสวัสดี
สมมติช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนแล้วเราอยู่บ้านเราต้องซักผ้าเองคุณซักผ้าเองกันหรือเปล่า
ครับ ครับ
ซักผ้าเองค่ะ
เขาอะซักเองครับ
คุณเหรอคะ
ให้คนอื่นซัก
สมมติเสื้อเราที่ใส่ออกมาดันมีกลิ่นคุณจะแก้ปัญหายังไงดีคุณจียอน
ไม่ใส่ค่ะ ไม่ใส่ค่ะ
ห้ามห้ามความคิดเขาหน่อย
อ๋อไม่เป็นไรครับผมอยากดูครับ
แก้ปัญหาคือแบบว่าถอดชิ้นนั้นออก
ใช่ แล้วก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ถึงแม้ว่าแบบใส่น้ำหอมเข้าไป มันก็ไม่กลบอยู่ดี มันก็จะแบบมาเรื่อยๆ ออกไปข้างนอกแล้วแบบเสียบุคลิกภาพ
จริง
ก็เลยจะทิ้งไปเลย
อ่าแล้วคุณฮั่นล่ะครับ
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเกิดปัญหานั้นเพราะว่าจ้างซักอยู่แล้วคือถ้ามันเกิดจริงๆแล้วมันเลี่ยงไม่ได้ ผมจะเป็นคนขี้เห่อะอยู่แล้วเวลาไปซื้ออะไรก็จะซื้อแล้วก็ใส่เลยอย่างผมไปต่างประเทศอย่างเงี้ยกระเป๋าผมอะใบใหญ่ๆอะ
ไม่มีอะไรค่ะ
ไม่มีเลยไม่มีของ
ใช่
ขาไปและขากลับ
เต็ม
เต็มเต็ม
ถ้าเกิดเสื้อคนข้างๆเรามีกลิ่นอับคุณจะบอกเขายังไงดีคะคุณฮั่น
ถ้าเป็นเมื่อก่อนอะเราก็คงบอกตรงๆแหละเสื้อมึงเหม็นอับมาก
นี่นี่พูดกับเขาหรือพูดกับพี่คะ แล้วคุณจียอนล่ะคะเจอคนแบบเหม็นกลิ่นอับคุณจะบอกเขาว่าอย่างไรดี
ต้องดูในความสนิทเท่าไหร่
อ่า
ถ้าสนิทมากบอกตรงๆเลย
ว่า
สมมุตินี่สนิทกัน
สนิทมากสนิทมาก
เข้ามาสัมภาษณ์ปุ๊บ
เนี่ย
เสื้ออับ
มึงเหม็นมากเสื้อมึงเหม็นมากเสื้อมึงเหม็นมาก
นี่ว่ากูเลยเหรอ
มึงเปลี่ยนเสื้อไหมเหม็นนะมึงอ่ะ
นี่เหมือนความในใจเลยอ่ะ
ปวดหัว
เรื่องเหม็นเหม็นอับอับยังไม่จบนะครับ พักสักครู่และช่วงหน้าเราจะไปพูดคุยกับสาวๆกันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะสองสาวเนโกะจำนะคะคนไหนแจมคนไหนเนย
อันนี้แจมค่ะ
ค่ะ
เนยค่ะ
ใส่ชุดสวยๆมาแบบนี้กลัวไหมว่าแบบฝนมันตกแล้วแบบมันจะมีกลิ่นอับ
ปกติก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้ารู้สึกว่าวันไหนฝนจะตกก็จะไม่ออกไปข้างนอกเลย <laughs> ให้แม่บ้านดูแลค่ะ
<laughs> สมมตินะนางซักผ้าดีแล้วเสื้อผ้าดันมีกลิ่นอับออกไปข้างนอกเนี่ยเราจะแก้วิธียังไงดีคะ
ซื้อใหม่เลย คือกำลังใช่กำลังจะพูดว่าเข้าห้างเลยค่ะ เรียบร้อย
เออ
เปลี่ยนเลยซื้อเลย คือมันทำอะไรไม่ได้แล้วไงนึกออกไหมมันออกมาแล้วอ่ะ
เออ สมมตินะพี่ก๊อฟแก๊ปเนี่ยมีกลิ่น จะบอกไงดี
ชุดพี่มีแบบผ้าอาบแน่ๆเลย เสื้อมันมีกลิ่นนะ
แต่พูดเลยตรงๆเลย
พูดเลย
แล้วสาวพลอยล่ะครับถ้าเสื้อผ้าแล้วมีกลิ่นอับจะจัดการยังไง
ถ้าเกิดตากผ้าไว้แล้วดันแบบว่าโอ้ตายแล้วต้องรีบแต่งตัวไปงานแล้วแบบผ้ามันเหม็นอับ คุณจะแก้ไขยังไงดี
เอาจริงๆ เคยเกิดเรื่องแบบนี้ แล้วทำโดยการถมน้ำหอม ซึ่งมันไม่ช่วยค่ะ
มันยิ่ง
เพราะว่ากลิ่นอับมันก็จะอับเหมือนเดิม แล้วก็กลิ่นน้ำหอมมันก็จะหอม ซึ่งมันก็ตีกันมันจะมีทั้งสองกลิ่นแนะนำว่าเปลี่ยนเอาเสื้อตัวอื่น
แล้วคนที่อยู่ใกล้ๆเราแล้วต้องแบบเล่นละครด้วยแล้วแบบมีกลิ่นอับ คุณจะบอกเขาว่าอะไร
เกิดขึ้นกับชีวิตจริงคือไม่กล้าบอกแต่เราอดทน ก็คืออย่าหายใจแรง ไม่งั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือหายใจแรงๆไปเลย เพื่อให้จมูกเรามันตายไปเลย
ก็คือ
จริงๆ แบบ ถ้าเกิดสนิทมากๆจริงๆอ่ะจะบอกว่าแบบเธอเธอต้องแล้วแหละ
ต้องตาย
ไม่ได้
Bangkok Gossip กระซิบ